สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะก็ยังคงมาเจอกับเซียนส่องอีกเหมือนเดิมค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์วีระมาฝากค่ะ มาสรุปนะคะ ฟันเน้นโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดบนอย่างเดียวบวกล่างอย่างเดียวนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ในคลิปนี้เลยเนาะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เห็นคลิปเซียนสองแล้วได้ยินเสียงเซียนสองแล้วนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกท่านทุกคนคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาเออทุกคนที่เขามาเบิงค่ะล่ะคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันน้ำแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามยังบ่กดกระดิ่งเนาะกดไว้น้ำแน่ก็ดีนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือค่ะเว้าถึงแนวทางของอาจารย์วีระค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หน้าจอที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือแนวทางนะคะสิบล่างอาจารย์วีระนะคะก็คือคลิปแรกนะคะที่อาจารย์วีระได้ปล่อยแนวทางออกมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ บอกว่าตองวดเอาชุดล่างไปก่อนหามีผู้อยากหยิบจับลอตเตอรี่เนาะกะเดี๋ยวมาทวนชุดล่างก่อนนะคะ ที่ปล่อยออกมาแต่ว่าเส้นสองจะบ่ขอเน้นแห้งปานใดในคลิปนี้เนาะเพราะว่าได้นำเสนอไปรอบนึงแล้วนะคะ ส่วนที่เฮาสิเน้นก็คือในส่วนชุดบนนะคะ เดี๋ยวนำเสนอกันไปในอีกสักพักหนึ่งนี่แหละเออในคลิปนี้นี่แหละหูพร้อมกันนะคะ ชุดล่างนะคะ แนวทางของอาจารย์วีระก็คือสิบล่างนะคะงวดเมื่อกี้กับเขาค่ะ เขาตัวที่เพิ่นเน้นพอดีนะคะ เพิ่นให้เด่นสิบล่างนี่คือเด่นหกกับเจ็ดเนาะเลขล่างออกเจ็ดเจ็ดค่ะกะเขาในส่วนสูตรสิบล่างอยู่นะคะก็คือเขาสิบล่างเจ็ดเนาะคุณพ่อคุณแม่งวดนี้นะคะสิบหกตุลาคมสองห้าหกแปด อาจารย์วีระให้สิบล่างมากก็คือสิบล่างก็คือเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามนะคะ เน้นพิเศษไปที่เลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์ว่าสั่นสิบล่างของเพิ่นอ่าเป็นตามาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าคอมเมนต์มาบอกกับเซียนซองหน่อยนะคะเก้ากับศูนย์เป็นตาเป็นหลักสิบบ่เออเป็นแต่จับคู่มากับหยังนะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้ แต่ส่วนตัวของอาจารย์วีระนะคะเพิ่นจับมาให้นะคะสองตัวล่างจับมาให้ทั้งหมดสี่คู่สี่หางนะคะก็คือเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าค่ะ จับมาให้สี่หางแขนแขนเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เน้นไปที่เก้าเจ็ดกับเก้าแปดค่ะ อันนี้คือส่วนตัวของอาจารย์วีระชอบส่วนตัวแล้วเพิ่นก็เลยจับมาให้หามี เอฟ ซี มักนำแต่ว่าตัวที่เน้นก็คือนี่ละหลักสิบล่างนี่ละก็ตามซื้อแนวทางเลยนะคะลองเลือกลองพิจารณาเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะบาทที่นี่อ่าเฮามาเน้นในส่วนชุดบนดีกว่านะคะชุดล่างเบิ่งกันไปจุใจแล้วล่ะลองพิจารณานะคะส่วนชุดบนนะคะเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะอ่าอาจารย์วีระส่งมาให้ตั้งแต่ สามสี่ มือที่แล้วนะคะเป็นที่เส้นซองเองนะคะที่อยากคักอยากแน่อยากโผดอยากโพนะคะบ่มีเวลาเอามานำเสนอ เอฟ ซี ก็เลยเอาได้เอามานำเสนอโค้งหักศอกแบบนี้เลยนะคะมือนี้ถ่ายคลิปอยู่นะคะเป็นวันที่สิบห้าตุลาวสันมือเลขสิออกเออต้องฝ่าวแน่จักหน่อยนะคะอาจารย์วีระค่ะชุดนี้นะคะบนอย่างเดียวค่ะประจำงวดวันที่สิบหกตคหกแปดนะคะเบิ่งในส่วนนะคะให้มาเต็มสตรีมเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะอ่ะเขียนตามอาจารย์วีระเลยแล้วกันนะคะร้อยค่ะมีเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดค่ะอ่าอันนี้คือหลักร้อยเนาะส่วนหลักสิบอ่าสิบบนนะคะมีเลขสามเลขสี่เลขห้าค่ะส่วนหลักหน่วยค่ะให้มาสามเลขนะคะอ่ะหน่วยหน่วยบนก็จะมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดค่ะอ่ะหลักร้อยคือห้าหกเจ็ดเนาะสิบนะคะก็คือสามสี่ห้าส่วนหลักหน่วยก็คือหกเจ็ดแปดนะคะพอให้มาตามนี้แล้วนะคะสรุปแล้วอาจารย์วีระเลยจับคู่มาให้เราได้ทั้งหมดสามหางด้วยกันนะคะสองตัวบนจับมาให้สามหางก็คือห้าหกค่ะห้าเจ็ดห้าแปดประสันห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะคะสามหางเท่านั้นอ่าและก็ฝากเลขสามตัวมาสี่หางนะคะหามี เอฟ ซี มากเนาะหกห้าเจ็ดหกห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าแปดค่ะงามบอกคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งนะคะส่วนคำเว้าคำจาที่อาจารย์วีระฝากมานำแน่นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าแต่หลักร้อยนะ งวดนี้หลักร้อยสูตรเดิมห้าหกเจ็ดมาสั่น ส่วนสิบหน่วยสูตรใหม่คัดแล้วนะคะไม่ ไม่ชอบเอาเฉพาะหลักร้อยนะ อาจารย์วีระว่าว่าสั่นเพราะว่างวดเมื่อกี้หลักร้อยมันเข้าถ้าบ่มักหลักสิบหรือหลักหน่วยหรือโตจับคู่หรือเลขสามโต เอาแค่หลักร้อยเพิ่นไปหาโตจับเอาเด้อว่าสั่นห้าถือเลขสามโตว่าสั่นความหมายเพิ่นคุณพ่อคุณแม่อ่ะลองเบิ่งเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะขอบคุณอาจารย์วีระมากๆนะคะ อ่า หลักร้อยอาจารย์วีระเน้นไปที่เลขหกเลขเจ็ด อ่าเพิ่นมีเน้นอยู่ตัวนี้ลืมเว้าตัวนี้อ่าหลักสิบเน้นไปที่เลขห้าเนาะหลักหน่วยเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะสองตัวบนเน้นไปที่ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดอ่าส่วนสามตัวเน้นเบิดทุกอัน อ่าลองเบิ่งค่ะ มักบอคุณบอกคุณแม่เป็นตะคือเป็นตะมาบอ ลองเบิ่งค่ะ เออถ้ามักตัวใดเป็นตะคือหรือว่าเออแม่กับฟันได้เลขตัวนี้ล่ะลูกจัดโหลดคอมเมนต์มาบอกเซียนซองน้ำแน่นะคะหาโศกหมานถือหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ครบถ้วนกระบวนการนะคะมัดรวมให้สรุปให้แล้วแนวทางของอาจารย์วีระกามีหลายท่านหลายคนรอคอยอยู่พอสมควรเนาะ เพิ่นกับบ่ธรรมดาคือกันนะคะฝีมือการคำนวณเพิ่นนี่ว้ายบ่แม่นธรรมดาที่คุณพ่อคุณแม่ถ้าได้เข้านี่ก็เข้าโป่งๆโลดดิเนาะลองเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอนะคะ อ่าโอเคนะคะหลังจากจบคลิปนี้เส้นซองจะ มีอีกหนึ่งแนวทางนะคะแล้วก็มีอีกหลายอยู่ดอกแต่ว่าบ่รู้ว่าจะห้องสิไว้บ่ตอนนี้ตาสิลับนะคะสีนำเสนอแนวทางของอ่าปูซุ่มเงียบให้เบิ่งนะคะเพราะว่าชุดบนหนูยังบ่นำเสนอเนาะงวดเมื่อกี้ก็ น่าสนใจอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่งวดนี้ก็เป็นตะเขาของปูอยู่นะคะยานคุณพ่อคุณแม่เสียโอกาสเนาะแล้วก็เอ่อเจ้าของตัวเลขเพิ่นส่งมาให้ตะโดนแล้วก็ย่านเพิ่นเสียความรู้สึกนะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันคลิปถัดไปนะคะฝากติดตามฝากเขามาเอาแนวทางตัวเลขกันน้ำแน่นะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเฮาไว้พอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ